กราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับพบกับผมอีกเช่นเคย เจดาวเทียมนะครับวันนี้เนี่ยเจจะนำพระผงดวงเศรษฐีของเจนะครับที่สะสมมาตลอดระยะเวลาการเล่นพระ 3-4 ปีนะครับมาเปลี่ยนเจ้าของใหม่นะครับโดยมีรายละเอียดนะครับตรงนี้เนี่ยพี่ๆสามารถเป็นเจ้าของกันได้ทุกคนเลยนะเป็นอย่างไรไปดูพร้อมกันเลยครับไป
เจดาวเทียมรับเช่าพระให้ราคาสูง ท่านใดมีพระเครื่องส่งเข้ามาทาง LINE @j ดาวเทียมหรือสแกน QR Code ได้เลยนะครับ
เอาละครับตอนนี้นะครับต้องแจ้งข่าวดีกับพี่ๆก่อนนะครับว่าตอนนี้เจได้ทำการเปิดร้านค้าพระเครื่องนะครับของเจเองนะครับโดยเจเนี่ยได้ใส่รายละเอียดนะครับไว้ที่ด้านล่างของคลิปเลยนะครับเป็นร้านค้าของเจเองนะถ้ากดเข้าไปในเพจเนี่ยจะขึ้นร้านค้าแบบนี้นะครับพอเข้าไปแล้วเนี่ยท่านสามารถพิมพ์ค้นหารุ่นพระที่ท่านต้องการได้เลยนะครับถ้าเจมีเนี่ยก็จะเด้งขึ้นมานะครับโดยตรงนี้เนี่ยเจจะมีรายละเอียดนะครับ detail ต่างๆให้พี่ๆหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นราคานะครับการผ่อนชำระต่างๆนะครับหรือว่าถ้าพี่ๆท่านใดเห็นราคานะครับชอบนะครับอยากซื้อสดไม่อยากผ่อนเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาเจรจากับเจได้นะครับโดยติดต่อทางข้อความเพจได้เลยนะครับตอนนี้เราไปดูดวงเศรษฐีที่เจมีกันนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าพระเจเนี่ยมีกล่องทุกองค์นะครับเห็นไหมมี4องค์นะครับก็คือมี4กล่องเนาะแล้วนะครับพระเจเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมี ความสวยนะครับจะไล่ระดับไปนะครับ นี่เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าแตกต่างกันอย่างไรนะครับพี่ๆเนี่ยจะได้พิจารณาเองด้วยนะ เริ่มจากองค์นี้ก่อนเลยนะครับ นี่ ถ้าจาก รูปในจากวิดีโอนี้นะครับพี่ๆจะเห็นถึงความคมขององค์พระนะครับนี่พระจะสวยมากๆนะครับเวลานอนกล่องนะครับต้องบอกว่าดวงเศรษฐีที่มีกล่องตอนนี้เนี่ยหายากมากๆเลยนะครับเพราะว่าโอ้โหคนนำไปเลี่ยมทองนะเก็บกล่องเก็บอะไรกันไปหมดนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดดีเทลองค์แรกกันก่อนนะครับนี่ครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นพระที่สวยมากๆนะครับ หน้าตาจมูกนะ นี่ฮะ เห็นไหม เก็บแต่พระสวยๆจริงๆครับดูความคมครับหน้าหลวงปู่นะครับ เกลียวต่างๆเนี่ยสวยงามมากนะครับ นี่ เจจะส่ององค์จริงให้ดูนะครับ ขอบข้างเนี่ยสมบูรณ์นะครับเต็มนะครับทุกองค์เนี่ยเจรับประกันแท้ให้หมดอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับเรื่องนี้ นะ ทีนี้ก็อยู่ที่การพิจารณาของพี่ๆนะครับดูครับความคมนะครับองค์นี้นะ นี่ฮะ ต้องบอกว่าเจเนี่ยจะนำเป็นพระที่สวยนะครับไปลงในเพจก่อนนะครับตอนนี้นะก็อาจจะ ราคาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าพี่ๆเนี่ย ไหวเท่าไหร่ยังไงก็ลองต่อรองมานะครับแต่ถ้าจะเป็นการผ่อน3เดือนเนี่ยสามารถแบ่งชำระได้เลยนะครับตามที่ สะดวกนะครับลองทักเข้ามาคุยกันก่อนนี่ครับโดยองค์นี้นะครับต้องบอกว่าเป็นดวงเศรษฐีสภาพสวยนะครับเจเปิดราคาไว้แล้วนะครับตรงนี้เลย นี่ฮะ ถ้าพี่ๆเห็นนะครับชอบนะครับสามารถติดต่อเข้ามาทางข้อความ LINE หรือว่าข้อความ Facebook ได้เลยนะครับ ไปนะครับ องค์ต่อไปนี่ครับ เป็นดวงเศรษฐีเหมือนกันนะครับ ต้องบอกว่าองค์นี้เนี่ยก็เป็นองค์ที่ค่อนข้างสวยมากนะครับ ต้องหยิบออกจากกล่องเนี่ยทุกครั้งที่หยิบออกจากกล่องเนี่ยโอ้โหรู้สึกใจหายมากๆเลยนะครับ นี่ฮะเราหยิบพระมาปุ๊บเราก็ต้องส่องรายละเอียดเนาะนะครับ สมกับเป็นคนเล่นพระนั่นเองนะ นี่ครับโอ้โห หน้าตาหลวงปู่อย่างนี้ ชัดเจนนะครับ สังเกตที่จมูกนะครับ ถ้าจมูกโด่งๆแบบเนี้ยก็ถือว่าเป็นพระโซนที่สวยมากแล้วนะครับ ในดวงเศรษฐีนะครับ จะต้องจมูกโด่งๆแบบนี้นะครับ เล่นให้จบนะครับ เล่นให้ ครบทีเดียวเนี่ย ต้องบอกเลยว่า พระรุ่นนี้เนี่ย ดูความสวยแบบนี้ครับ หน้าตาหลวงปู่เนี่ยต้องชัดเจนแบบนี้นะครับ พระผงนะ และองค์นี้ครับ ดูด้านหลังครับ ความพิเศษนะครับ เห็นไหมฮะ จะมีเป็นคราบหมากนะครับ เต็มองค์เลยนะครับ คนที่ชอบหมากเนี่ยแบบเนี้ยต้องชอบมากๆครับองค์นี้ แล้วดูความคมครับ ทุกตัวหนังสือนี่ติดครบเลยนะครับ องค์นี้เนี่ยเจก็ได้ทำการเปิดราคาไว้แล้วนะครับ ตรงนี้ นี่ฮะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ก็ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ รายละเอียดก็อยู่ที่รูปแล้วนะครับ ต่อไปครับไปดูองค์สวยองค์ต่อไปนะครับ นี่ครับ องค์นี้นี่เองต้องบอกว่าถ้าพี่ๆที่เคยดูคลิปเจนะครับ จะบอกว่าเห็นองค์นี้บ่อยมาก ต้องบอกว่าเป็นองค์ดาราของเจเลยนะครับ เพราะว่าที่มาที่ไปเนี่ยสุดยอดมากนะครับ ต้องบอกก่อนว่าเจเนี่ยเคยเช่าพระจาก เป็นคุณครูท่านหนึ่งนะครับ ที่อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะ เจเคยเช่าพระกับท่านเนี่ยมา หลายองค์มากนะครับ หลายองค์มากๆ น่าจะมีเป็น 10-20 องค์นะครับ ก็เช่ามาสมัยนั้นก็ยังเด็กเนาะ เราก็ทำการซื้อขายเปลี่ยนมือตลอดนะครับ เวลาเช่ามา แล้วทีนี้เนี่ย เหมือนกับว่าหลังๆเนี่ยเขาก็คุณครูท่านนี้เขาก็ไม่ได้อยากปล่อยพระแล้วนะครับ ซึ่ง เจเช่าขายซื้อขายกับครูจน เจเหลือพระองค์เนี้ยองค์เดียวนะครับ ตอนนั้นก็สามารถขายได้นะครับ ก็จำราคาที่เช่ามาได้อยู่ แต่ว่า เราก็รู้สึกว่าโอ้โหแบบมีความผูกพันนะครับ กับคุณครูท่านนี้ด้วย แล้วก็พระหลวงปู่องค์นี้ด้วยนะครับ เจก็เลย เลือกที่จะเก็บไว้1องค์นะครับแต่วันนี้เนี่ยถ้าพี่ๆท่านใดนะครับ ชอบพระโซนนี้เนี่ย เจก็จะเปิดราคาไว้ให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ องค์พระกันนะฮะ นี่ครับ มาดูองค์นี้นะครับ นี่ครับ โอ้โห เนื้อโซนแป้งนะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นเนื้อโซนแป้งนะครับ ที่สมบูรณ์มาก เห็นหมากนี่ไหมฮะ ตรงไหล่หลวงปู่นะครับ ชัดๆนะครับ นี่องค์นี้คมนะครับ คมสวยมากนะครับ ถ้าพี่ๆที่ชอบดวงเนี่ย เนื้อแป้งๆแบบเนี้ยเดิมมากๆนะครับ ไม่มีการปัดการอะไรอะต้องบอกว่าคุณได้รับพระสวยที่แบบ ที่เป็นหนึ่งในพระที่หายากแล้วนะครับ เนื้อโซนแป้งเดิมๆแบบเนี้ยนะครับ คนเล่นดวงเศรษฐีเนี่ยเขาจะรู้กันนะว่าแป้งเดิมๆเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับ คมนะครับ องค์นี้คมมากนะครับ คมมากๆนะครับ เห็นไหมฮะ ข้างในตรงหนังสือเนี่ยคือปั๊มติดนะครับ แล้วก็แห้งตึงตรงนี้เลยนะครับนะต้องบอกว่าองค์นี้เป็นหนึ่งในองค์ที่เป็นพระสวยนะครับ เจก็ ทำการเปิดนะครับไว้ที่ราคานี้ นะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดเนี่ยชอบนะครับ ก็ลองติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ทุกองค์นะครับ เจรับประกันพระแท้ให้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะ แล้วมาดูที่องค์ไฮไลท์องค์นี้ครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นองค์ที่เจรักมากนะครับ และรักมากๆที่สุดเลยนะครับ มาดูกันครับว่าองค์เนี้ยทำไมถึงต้องรักขนาดนี้นะครับ เปิดกล่องมา ดูครับ หน้าตาหลวงปู่เนี่ยสะอาดเกลี้ยงเกลามากเลยนะครับ แล้วเจจะทำการหยิบพระขึ้นมานะ ส่องครับเหมือนเดิม คุณดูครับ โอ้โห องค์นี้คมจริงๆครับ คมจริงๆจังๆเลยนะครับ ถ้าคุณเล่นดวงเศรษฐีนะครับ ผมต้องบอกเลยว่าองค์นี้เป็นองค์ที่เป็นท็อปของดวงเศรษฐีเลยนะครับ เพราะว่าเป็นพระที่คมนะครับ อาจจะไม่ได้บอกว่าสวยที่สุดในโลกนะครับ แต่ต้องบอกว่าถ้าใครบอกว่าไม่สวยครับ ถือว่าคุณไม่เคยเล่นพระ ดวงเศรษฐีจริงๆแล้วนะครับ ดูครับ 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 นี่ฮะ ข้างหลังนะครับ พื้นหลังต่างๆเนี่ย โอ้โห ยัน ชัดมากเลยนะครับ เต็มๆชัดๆแบบเนี้ย ผมต้องบอกเลยว่าแบบเนี้ยคุณประกวดได้เลยนะครับ ฟอร์มประกวดนะครับ ต้องแบบนี้นะครับ หน้าตาจีวรต่างๆเนี่ย ถ้าติดชัดเจนแบบเนี้ย คุณนำไปประกวดได้เลยครับ คุณไม่อายใครแน่นอนนะครับ เจเนี่ยรักมากนะครับ องค์นี้นะครับ เพราะว่าเป็นพระที่เจรู้สึกว่าสวย เจชอบนะครับ แล้วเจก็เป็นองค์ที่เก็บสวยที่สุดนะครับ ซึ่งตอนนี้เจก็นำมาเปิดราคาไว้นะครับ ที่ราคานี้ ถ้าพี่ๆเห็นแล้วเนี่ยนะครับ ไม่ ต้องบอกว่าเป็นราคาที่ เจจะเปิดผ่อนชำระได้นะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดเนี่ยชอบพระสวยนะครับ แล้วก็เป็นพระแท้นะครับ ที่รับประกันโดยเพจเจดาวเทียมนะครับ ก็สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ จะมี กดเข้าไปเนี่ยจะมีร้านค้าอยู่นะครับ เดี๋ยวเจจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยมีพระอะไรรุ่นไหนบ้างนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะครับ ก็อย่าลืมเข้ามาอุดหนุนได้นะครับ หรือท่านใดที่ต้องการจะปล่อยพระหลวงปู่หมุนนะครับ เจก็ยินดีรับเช่าเหมือนเดิมนะครับ ในราคาที่พึงพอใจนะครับ ทั้งสองฝ่ายเลย ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะกดราคานะครับ ขอแค่ลองเปิดนะครับ เจต่อรอง เช่าได้ไม่ได้ก็ลองคุยกันนะครับ เจรจากันไปเนาะของแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เจด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย